ถ้าในเชิงของภาพรวมจริงๆคู่แข่งของประเทศไทยเนี่ยเมื่อก่อนถ้าก่อนที่จะมี EMS หรือว่าโรคระบาดเนี่ยของไทยส่งออกไปอเมริกาเนี่ยเบอร์ 1นะครับตอนนี้ก็น่าจะตกมาไม่อยู่top 3แล้วนะเรียกว่าผลผลิตหายไปค่อนข้างเยอะนะจาก 500,000 600,000 ตันเนี่ยเหลือประมาณ 250,000 ก็คู่แข่งหลักๆเราเนี่ยจริงๆก็จะมีหลายประเทศมากนะไม่ว่าจะเป็นเอกวาดอร์อินเดียเวียดนามอินโดนะหรือประเทศอื่นๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยอย่างอินเดียจุดแข็งเขาจะเรื่องกุ้งไซส์ใหญ่นะครับผลผลิตเขาเลี้ยงไซส์ใหญ่ได้ง่ายแล้วก็โตไวต้นทุนถูกนะส่วนคู่แข่งระดับไซส์กลางถึงเล็กก็จะมีพวกเวียดนามนะครับทางเวียดนามเนี่ยคือที่อย่างที่ทราบนะคนงานที่นู่นค่าแรงไม่ได้แพงมากนะครับเขาก็จะมาเน้นกลุ่มที่เป็นไซส์กลางถึงไซส์เล็กที่ใช้แรงงานเยอะหน่อยนะครับรวมไปถึงการทำสินค้าที่เป็นเรียกว่า value added หรือว่า สินค้าที่ใช้ skill labor ใช้คนนะสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยจริงๆเราจะขายได้ในราคาที่ค่อนข้างดีกว่าตัว commodity ถ้าเราดูจากตัวเลขผลประกอบการของ Thailand Frozen นะครับของในเครือ TU เนี่ย3โรงงานเนี่ยเราปิดยอดขายไป 18,000 กว่าล้านกำไรเนี่ยถือว่าโตกว่าที่เราตั้งไว้ใน budget นะครับกำไรก็จบอยู่ที่ประมาณ 6.7% ครับซึ่งโตจากปีก่อนด้วยนะครับก็ยังแปลกอยู่ว่าในช่วงที่ผ่านมาในเรื่องของสถานการณ์ทั่วโลกต่างๆเนี่ยก็ยังส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในแง่ performance ของเราเนี่ยเราก็โชว์ให้เห็นว่า ในแง่ของบริษัทเราก็มียอดขายที่โตขึ้น จุดแข็งถ้าในเชิงของตัวธุรกิจเนี่ยแน่นอนว่าที่ผ่านมาเราทำในเรื่องของ sustainability ค่อนข้างเยอะ นะครับก็ถ้าเป็นบริษัทขนาดนี้เนี่ยเรื่อง sustain มันก็ต้องมีการลงทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็ไม่ใช่แค่เราแหละหมายถึงว่ากลุ่มลูกค้าเราเหมือนกันที่เป็นเบอร์ต้นๆนะของอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยเขาก็อยาก partner กับบริษัทที่ทำในเรื่องของ sustain นะครับในภาพของว่าเราจะทำยังไงให้บริษัทเนี่ยโตอย่างยั่งยืนได้ ว่า sustain นี้ไม่ได้หมายถึงว่าแค่การจับปลาการจับกุ้งอย่างยั่งยืนอย่างเดียวแต่รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมภายในโรงงานหรือใกล้เคียงกับบริษัทเราด้วยเรารวมไปถึงเรื่อง greenhouse gas นะครับ water consumption รวมไปถึงการใช้พลาสติกที่เรามีแผนจะลดลงนะครับรวมไปถึง community ที่อยู่ข้างๆเราโรงงานเราตั้งนะน้ำเสียเรามีการระบายยังไงมีการบำบัดยังไงก่อนที่จะปล่อยลงชุมชนนะครับแล้วก็รวมไปถึง community ที่เราอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็พนักงานอย่างเราใช้แรงงานต่างชาติค่อนข้างเยอะพนักงานที่มาเนี่ยบางทีเขามีครอบครัวมีลูกลูกที่เขาคลอดออกมาเนี่ยพอเวลาเริ่มโตระดับหนึ่งเขาจะไปโรงเรียนยังไงได้บ้างนะเราก็มีการสนับสนุนโรงเรียนชุมชนแถวนั้นก็ให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่มากขึ้นนะครับพลาสติกเนี่ยก็พวก packaging ที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยเรา plan จะเป็น recyclable 100% นะฉะนั้นก็ทุกโรงไม่ใช่ว่าจะเป็นโรงกุ้งโรงปลาหรือว่าภายในเครือไทยยูเนี่ยนทั้งหมดเนี่ยเราก็มีแผนที่จะไปที่ goal นั้นด้วยกันอย่างเงี้ยครับส่วน water consumption แน่นอนว่าลดการใช้น้ำมันก็เป็นไปทั้งเครือเหมือนกันเราก็จะมีตัวเลขตั้งเป้าที่จะวัดไว้ก็นอกจากเรื่อง sustainability แล้วเนี่ยเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่เป็นจุดแข็งของไทยยูเนี่ยนเลยเนี่ยก็เรื่อง trust แล้วก็ credibility นะครับความไว้ใจนะครับลูกที่เรามีกับคู่ค้านะครับก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาถ้าเรา commit order ไว้แล้วเนี่ยไม่ว่าของจะแพงแค่ไหนต้นทุนวัตถุดิบจะแพงแค่ไหนเนี่ยเราซื้อมาให้ทุกตัวถึงแม้ว่าช่วงนั้นจะขาดทุนก็ตามนะเราจะไม่ได้มีแบบขาดส่งแต่ตก shipment ไม่ส่งอย่างเงี้ยคือเราจะพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ก็เพื่อสร้างความไว้วางใจว่าทำไมลูกค้าถึงยอมซื้อกับเราในขณะที่ราคาเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดแต่แน่นอนว่าคุณซื้อแล้วคุณหลับสบายไม่ต้องมานั่งห่วงตอนกลางคืนว่าเอ้ยพรุ่งนี้ซัพพลายเออร์จะเบี้ยวคุณหรือเปล่า ในเชิงของธุรกิจกุ้งนะครับทุกปีเนี่ยมันก็จะมีการเติบโตหรือ consumption เนี่ยที่โตขึ้นประมาณ 4-5% ทุกปีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นปีที่ผ่านมานะครับเราเรียกว่าเราโตได้มากกว่าตลาดนะครับซึ่ง performance ที่ผ่านมาก็เรียกว่าทำได้ดีนะก็อาจจะมาจากปัจจัยต่างๆนะที่เราบริหารจัดการภายในรวมถึงการ diversify portfolio ของเราการ diversify ตัวสินค้าให้แตกต่างจากเดิม สิ่งที่เราเข้าไป support เกษตรกรได้เนี่ยเราก็จะดูก่อนเราจะมีกลุ่มเกษตรกรที่เราดีลด้วยเนี่ยเราจะกรองเป็น layer หมายความว่าที่เป็น layer ลูกค้ากลุ่มพรีเมียมที่เราเรียกว่าพรีเมียมเนี่ยคือใช้อาหารเราใช้ลูกกุ้งเรานะครับกลุ่มนี้เนี่ยเราจะให้ priority โดยที่ว่าทุกครั้งที่เรามีการทำ contract หรือว่าการประกันขั้นต่ำเนี่ยเราจะมีการบวกราคาพรีเมียมให้คนกลุ่มนี้ก่อนเช่นกลุ่มนี้จะได้บวกมากกว่ากลุ่มอื่นบวกพิเศษจากราคาตารางที่เรามีให้และกลุ่มรองลงมาก็คืออาจจะแค่ใช้อาหารเราและส่วนกลุ่มสุดท้ายก็อาจจะเป็นกลุ่ม prospect ที่เรามองว่าต่อไปจะมาเป็น partner กับเราหรือว่า มาทำธุรกิจกับเราได้และฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยฉะนั้นภาพที่เราดูเนี่ยจริงๆพอในเชิงราคามันแพงต้นทุนมันแพงเนี่ยแน่นอนว่าเกษตรกรเนี่ยอยากได้ความมั่นใจในการเลี้ยงในการลงกุ้งมั่นใจว่าลงไปแล้วเขาขายได้ลงไปแล้วราคาจะไม่ลงจะไม่ขาดทุนฉะนั้นแน่นอนว่าช่วง Q1 เนี่ยเกษตรกร enjoy ขายอยู่แล้วเพราะมันเป็นช่วง low season ของออกน้อยราคาแพงมากพอเวลาช่วงที่ Q2 ที่ราคาเริ่มลงสิ่งที่ไทยยูเนี่ยนทำเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยเกษตรกรนะครับก็ช่วงที่ผ่านมาเราก็เคยทำประกันขั้นต่ำอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับก็มีการบวกพรีเมียมให้แต่ละ step ของกลุ่มลูกค้าที่เรามีครับฉะนั้นเกษตรกรก็จะเห็นแล้วว่าไซส์ไหนโรงงานรับได้เท่าไหร่แล้วเขาก็จะไปรู้ว่าต้นทุนเขาไปคำนวณแล้วว่าบ่อหนึ่งที่เขาเลี้ยงถ้าจับ 30% ไซส์เล็กอีก 30% ไซส์กลางอีก 30% ไซส์ใหญ่เขาไปเกลี่ยต้นทุนเนี่ยเขาจะเหลือกำไรเท่าไหร่แน่นอนบางทีอาจจะไม่ได้กำไรเยอะแต่ให้เขาผ่านช่วง low season ไปได้และในแง่ของโรงงานเองก็ตามเนี่ยเราก็มีการคุยแล้วก็มีการเจอเกษตรกรอยู่ภาพที่ไทยยูเนี่ยนอยากจะช่วยเนี่ยคืออยากให้อุตสาหกรรมกุ้งเนี่ยเราเติบโตทุกปีนะครับอาจจะไม่ได้กลับมา 500,000 600,000 ตันเหมือนเมื่อก่อนแต่เราอยากอยู่แล้วก็โตอย่างยั่งยืนได้ทุกปีเพราะว่าถ้าอุตสาหกรรมอยู่รอดทุกโรงงานที่อยู่ทำกุ้งเนี่ยก็จะได้ benefit ไปด้วย